ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซีครับผม
ครับบาบา
ทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับเราช่องพายภูผาครับผมวันนี้ก็ผลไม้ครับผมจาก
นี่นะคะ
คุณพี่พัฒนะครับผม
ค่ะ
ครับ
คุณ
จากคุณพี่พัฒนะครับนี่ก็มีมีชื่อครับผมแม่เพียวครับผม นี่ครับผมให้กับคุณแม่เพียวนะครับผมคุณแม่
เจ็บขาขายังไม่แข็งแรง
ครับ
คุณ
เป็นยังไงบ้างครับผมคุณตา
คุณแม่ป่วยนะคะ
เออครึ่งค่อยยังชั่วหน่อยแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อน
เอาเอาให้กินเลยก็ได้ครับผม
แต่
ให้ให้ให้
ค่ะป้อนป้อนเลยค่ะ
ให้กินเลยครับให้ควายให้กินเลยครับผม
ขอบคุณพี่พัฒนะคะฝากกล้วยแล้วก็ข้าวโพดมาให้น้อง
ครับ โอ้หิวมากเลยครับผม
น้องคุณแม่เพียวนะคะคุณแม่เพียวไปป่วยนะคะ ป่วย
ป่วยเจ็บขา
โอ้ยเจ็บขาเวลาเดิน
ค่ะ
มัน
ขามาได้สองอาทิตย์กว่าๆแล้ว
ค่ะสองอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะ
แล้วก็อายุมากด้วยเนาะตา
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ประมาณห้าสิบกว่ามั้ง
ฮะ
อ๋อห้าสิบกว่านะคะ
นี่ครับผมเจ้าของตัวจริงนะครับผมเจ้าของแม่แม่เพียวครับผม คุณตาปอยครับผมคุณตาปอย นี่ก็ ไม่ได้นอนด้วยใช่ไหมคุณตา
เดินกำลังเพิ่งได้นอนสองคืนนี้
โอ้
ค่อยยังชั่วหน่อยแล้ว
ตั้งแต่เจ็บขามาครับผมก็ไม่ไม่กล้าทิ้งตัวลงนอนนะครับผมเพราะว่า กลัวนอนลงไปแล้วก็เวลาลุกขึ้นลุก
กลัวลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้ครับผมเพราะว่าแม่เพียวนี้เป็นช้างที่เชือกใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านทลาดนะครับผม ใหญ่
สูงใหญ่เลยนะคะ
ครับผมทั้งใหญ่ทั้งทั้งสูงนะครับผม นี่ครับขาได้เก็บครับคุณคุณตาลองพาเดินดิ
เจ็บ เจ็บเจ็บ
พาเดินไปนู่นดิ
ไปมามาพี่ลงมามามา มาขาขาขวา
ครับตอนตอนนี้ก็เริ่ม
มามาพี่มาพี่มา
ขาหลังด้านขวานะคะ
มา มา
เนี่ย
ไปละมามา มาที่ไหนมา
อืม
ครับผม อันนี้ก็
พี่
หมอก็มาดู
มา
อาการก็
มา
ดีขึ้นนะครับผมมาฉีดยาให้ครับผมมีให้ยาให้กินเลย
พี่
เนี่ยจะเดินไปแบบแบบนี้นะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
น้อง
ขา ขายังไม่กล้ากล้าเหยียบ
เจ็บมาก ครับ
เหยียบพื้นแรงเนาะ
ครับไม่ ยังไม่กล้าลงพื้นเต็มที่ครับผม
ค่ะ
โอ้
ใครแน่ก็บางหันเนี่ยบางหันเราเอาทั้งขางยาง
ตอนนั้นนี่เดินเดินเอียงเลยเนาะ
เดินเอียง
เดินเอียงมากเลยครับผมตอนนั้น
นี่นะคะ
ดูครับผม ความใหญ่ความสูงของแม่เพียวของเรานะครับ
ใหญ่สูงใหญ่มากเลยนะคะ คุณแม่ ข้าวโพดด้วยนะคะ
ครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับผมท่านใดครับผมอยากจะเมต เมตตาน้องครับผม
ค่ะ
เมตตาแม่เพียวครับผมไม่แม่เพียวนี้ไม่ไม่มีทางช่อง YouTube นะครับผมอยากจะช่วยเหลือ อยากเมตตาทางไหนก็ ติดต่อคุณอ้วนเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยว
ขอ ขอเป็นสะพานบุญนะคะ
ครับ
สะพานบุญก็ได้นะคะ
เป็นสะพานบุญครับผมเพราะว่า
เพราะว่า
คุณ
คุณแม่เพียวไม่มีช่องนะคะคุณตาก็
ตา ครับไม่มีช่องตอนนี้ก็ลำบากมากครับผมดูครับน้ำ
ค่ะ นี่น้ำนะคะ
ในนาก็น้ำท่วมหมดแล้วครับผม
ไม่มีที่จะไปผูก
ไม่มี
ครับ
แล้ว
ที่จะไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ยังตากแดดอยู่เนาะ
ไม่มีที่จะผูกแล้วครับผม ตาแดงครับผม
ค่ะ คุณแม่ก็ยังตากแดดอยู่นะคะ
ดูสิครับ ดูแม่น้ำของเราครับผมท่วมหมดแล้ว
ดูน้ำ
น้ำมูลขึ้นมา
อีกนิดเดียวจะถึงแม่เพียวแล้วนะคะ เนี่ย
ปีนี้ ตาคิดว่าน้ำจะขึ้นขึ้นมากไหม
บ่ฮู้คือกัน
อืม
แต่อยู่บ่ได้กลับไปพุ่นแล้วยับขึ้นไปพุ่นแล้ว แต่มันท่วมแต่ว่าอีกคงอีกหลายมืออยู่แต่น้ำบ่ลด
ครับ ผมก็คิดว่าต้องคงอีกหลายวันถึงจะท่วมตรงนี้เนาะ แต่ขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆครับผมระดับน้ำครับผม ขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เป็นช้างที่ อยู่ที่ราชนี่กี่ปีได้อ่า
สามสิบกว่าแล้วแต่มัน
สามสิบกว่าปีนะคะ
สามสิบสามสิบกว่าปีครับผมอยู่ที่ราชราชนะครับผม ช้างโอ้โหรุ่น
รุ่นรุ่นยาย
ดึกดำบรรพ์เลย รุ่นใหญ่
รุ่นยายนะคะ
ครับผม
ข้าวโพดก็ต้องปอกนะคะ
ครับ
ปอกให้
เชื่องมากครับผม นิ่งมากแล้วก็เป็นช้างที่นิสัยดีอีกเชือกหนึ่งนะครับผมที่บ้านทาราครับผม ดูสิครับ ก็ ใหญ่มากสูงมากครับ คุณตา เป็นผู้ดูแลครับผมคุณตา เป็นผู้ดูแล ก็มีลูกชายก็หาหญ้าช่วยบ้างครับผมแต่ตอนนี้ลำบากมากเลย
ค่ะ
ยากก็ยาก หายากกินยากแล้วยากน้ำก็ท่วม
ครับน้ำก็ท่วม
อืม
ไปเรื่อยแม่เพียวเดี๋ยวก็หายวันนี้ได้ยินข่าวว่าหมอจะมาเหรอ
เออเพราะว่าหมอนัดมื้อนี้แหละ
อ๋อ
หมอนัด
หมอจะมาดูอาการ
จะมาดูวันนี้อีกนะคะ
อืม ว่าวันจันทร์วันจันทร์
ก็ทำวันที่แล้วนี่เดินเจ็บเจ็บมากเนาะคุณตา
อืม
เดินกระเพกกระเพกกระเพกเลยครับผม เต็มที่เด้อครับผมนี่ต้องขอบคุณนะครับผมขอบคุณไปทางคุณพี่พัฒนะครับผมที่เมตตาแม่เพียวของเรานะครับ
คุณพี่พัฒนะคะ
ผมที่ ชื่อเล่นชื่อแม่เพียวชื่อจริงชื่อทองดีใช่ไหมคุณตา
คือทองดีพังทองดี
ทองดีครับผมครับก็ได้ตอนนี้อยู่ที่ ระบบในการรักรักษาครับผมอยู่ในการรักษาที่เก็บเจ็บขาด้านขาหลังด้านขวาครับผม ขาหลังด้านขวาเก็บ สองสามวันที่ผ่านมาเจ็บมากครับผมเจ็บมากเดิน กระเพกกระเพกเลยครับผมแม่เพียว
หมอมาดูสองครั้งแล้วครั้งที่สามก็วันนี้แหละจะมาหรือไม่มา
อ๋อ หมอ แกตาบอกว่าหมอมาดูสองครั้งแล้วครับผมก็ หมอได้ฉีดยาให้ไหม
ฉีดเข็มหนึ่ง
โอ้แสดงว่ายาคุณหมอก็ดีเนาะ
แล้วให้ยาไว้กินด้วย
แม่เพียวนี่กินกินยาง่ายไหมอ่า
กินง่ายกินง่าย
ใส่กล้วยกินเลยเนาะ
อ่าใส่ข้าวปั้นเท่านี่แหละข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเหนียว
โอ้ใส่ข้าวเหนียวปั้นก็กินได้ครับผม ใส่กล้วยใส่อะไรก็กินได้สบายครับผม
ต้องปอกให้นะคะคุณแม่
ครับบอกให้
<laughs>
แม่เพียว เชื่องมากครับผม
ยืนนิ่งให้ควานอ้วนลูบจับอยู่นะคะ
ครับ แต่ก่อนนี้จะอ้วนมากครับผมอ้วนหลังกลมดิกเลยครับผม
ค่ะ
พอทีมามามาเก็บขา
มาป่วยเนาะ
โดนอีกแล้วมา
มาเก็บขาก็ไม่กล้าทิ้งตัวนอนลงนอน
มาป่วย
สองอาทิตย์นะครับผม
ก็ก็เหมือนคนน่ะเนาะเวลาไม่ได้พักผ่อนนะคะ
ครับ
ไม่ได้พักผ่อนก็จะผอมซูบนะคะ
เป็นช้างที่ใหญ่ด้วยครับผม ตัวขนาดคนอ้วนยังสูงเท่านี้เองครับนี่
เท่าขานะคะ
ครับ เท่านี้เอง ถือว่า ติ่งหูไม่เพียวครับผมนี่ติ่งหู คุณตานี่ดูแล
คุณตาดูแลอย่างดีเลยนะคะ
ดีมากครับผมคุณตานี่ดูแลแม่เพียวนี่
ค่ะ
เป็นอย่างดีเลยครับผม ครับจากจากเราก็อยู่กันหลายเชือกนะครับผม
ก็ดูนี่นะคะ
ที่นี่ครับ
รอเฝ้าระวังรอแต่เวลาน้ำท่วมค่ะ
ครับผม
ดูรอบๆจะมีแต่น้ำเลยนะคะ คุณตาก็นั่งปอกข้าวโพดให้คุณแม่นะคะ
สายตาเป็นไรไหมคุณตา ตาเป็นยังไง
ตา มันแจ็คว่ามันเป็นหยังมันเจ็บมาก โดนแล้ว แต่ว่ามันก็เห็นหูอยู่แต่ว่าตามันสิยังสิล่ะ
อืม
อย่าเมาอย่าเมาอย่าเมา
ที่แรกก็เจ็บตานี่ล่ะ
อืม เจ็บตาด้วยใช่ไหมคุณตา
อืม
ค่ะ
ด้วย
ขาก็เจ็บตาก็เจ็บนะคะ
พาพี่ทีมาดูครับผม สายตาครับสายตาไม่เพียวตอนตอนนี้ก็เจ็บเจ็บตาอยู่ครับผม กลัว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 เรา จะทำอะไรเขา
นี่นะคะ ยำก็ค่อยๆยำเนาะ
มักคือกับคน
อืม
โอ้โห
ทีละคำละคำเลย
สงสัยจะได้ ได้กินของหวานนี่คงอร่อยน่าดูเลยครับผม ได้กินของหวานๆครับผม คงอร่อยน่าดูเลยครับก็ต้องขอบคุณไปทางคุณพี่พัฒน์อีกครั้งนะครับผม ขอบพระคุณมากๆครับผมที่เป็นสะพานบุญครับผมที่ ที่เมตตาแม่เพียวครับผมเมตตาแม่เพียวแม่ทองดีครับผม ตอนนี้ก็เจ็บขาทั้งเจ็บขาแล้วก็ ตาข้างซ้ายก็ เจ็บครับผมดูครับ ตอนนี้ขาขาของแม่เพียวก็เริ่มดีขึ้นเนาะตา
อ่า
เริ่มดีขึ้นแล้วครับผม
เริ่มดีขึ้นเริ่มเดินได้บ้างแล้วนะคะเริ่ม
คอยยังชั่วแล้ว
เริ่มเดินได้
เริ่มกล้านอนแล้วนะคะ
ว่าตอนเช้า ลูกชายของตาก็จะพาออกกำลังกายเนาะตอนเช้า
อ่า
พาออกกำลังกาย พาออกมาเดินยืดเส้นยืดสายครับผม ตอนเช้าเช้าครับผม เดินยืดเส้นยืดสายครับผม ดูตานั่งปอกกระโพดให้ช้างกินอย่างดีเลย นี่ครับผมความรักความรักความ
ผูกพันนะคะ
ความรักความผูกพันครับผม อยู่กันนานมาสามสิบกว่าปีแล้วครับผม คุณตาครับอันนี้ครับคุณตา เอาพี่พี่คุณตาครับคุณคุณตามียังสิฝากบอกฝากบอก เอฟ ซี บ้างครับผม
อ่าครับ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับที่ได้กรุณาไอ้ไอ้ ไอ้อาหารสั่งครับ
ค่ะ คุณตาก็
ถือว่าเป็น โชคเป็นนี่พ่อไปช่วยพ่อมีแห้ง
พอมีแรง
เป็นกำลังใจ
โอ้ยพ่อให้พี เอฟ ซี ไว้นะครับผม
ครับให้ อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญครับ ที่
ค่ะ
ครับคุณตาก็พูดไม่เก่งนะครับผม
คุณตาก็พูดไม่เก่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอขอบไปคุณไปทางพี่พัฒนะครับผมและขอขอบคุณพี่พี่
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมที่เมตตาและดูแลซุ้มช้างท่าลาดของเรานะครับผมโดยมาตลอดครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจาก ช่องพายภูผาพังโมวี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ